เวลา แปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีวันนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนบ้านผาฮีอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ส่งเยี่ยมราษฎรและสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนบ้านผาฮีที่โครงการพัฒนาดอยตุง เข้าไปส่งเสริมการปลูกกาแฟตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เพื่อสนองพระราชดำริ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรชาวไทยภูเขา ให้มีความเป็นอยู่ที่มั่นคงยั่งยืน ต่อจากนั้นได้ทอดพระเนตรความก้าวหน้างานวิจัยการเลี้ยงไก่พื้นบ้านที่บ้านนางนาอือจะสอโดยคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ได้ปรับปรุงพันธุ์ไก่กระดูกดำ และนำมาแจกจ่ายให้ราษฎรเลี้ยงในพื้นที่โครงการศึกษาและพัฒนาปลูกชาน้ำมันจำนวน แปดพันยี่สิบเจ็ด ตัว และสอนการทำอาหารไก่จากพืช ซึ่งเป็นวัตถุดิบในท้องถิ่นเพื่อลดค่าใช้จ่าย รวมทั้งดูแลป้องกันโรคและการสร้างโรงเรือน ปัจจุบันไก่ของนางอือที่พระราชทานให้จำนวน สิบ ตัวเมื่อ หก ปีที่แล้ว ขยายพันธุ์เพิ่มมากขึ้นกว่าร้อยตัว นอกเหนือจากที่ใช้เป็นอาหาร และขายได้กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท